สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูน หลักพันรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ EP นี้นะครับก็มาแนะนำเหรียญ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ที่ระลึกงานเททองหล่อพระรูปนะครับที่สัตหีบนะครับ ปี 2509 นะครับ นี่ เราจะมาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของกรมหลวงชุมพรนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เครื่องราชนะครับมีความชัดเจนนะครับ นี่เหรียญนี้ปั๊มติดชัดมากนะครับมีความคมชัดนะครับ นี่ เหรียญจะปรากฏวงเดือนลักษณะแบบนี้ทำให้ดูง่ายเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับมีเส้นวงเดือนเล็กๆๆๆบริเวณพื้นเหรียญตรงบริเวณเครื่องราชเนี่ยนะครับ นี่แบบนี้จะทำให้เหรียญดูง่ายเลยนะครับ นี่ แล้วตรงนี้จะเป็น โค้ดในบล็อกนะครับ จะเขียนว่า Royal Size อะไรเนี่ยนะครับ นี่บริเวณตรงนี้นะครับจะมีโค้ดภาษาอังกฤษอยู่2บรรทัดนะครับ นี่ ตัวอักษรนะครับก็จะเขียนพลเรือเอกนะครับ กรมหลวงนะครับผม นี่ ทะพระอรหังทะนะครับ ชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่เหรียญนี้ติดวงเดือนชัดเจนนะครับสวยงามนะครับ นี่ จมูกโด่งเฟี้ยวเลยนะครับเหรียญนี้ นี่ ด้านหน้านะครับ นี่ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่จะเป็นลักษณะเป็นแอ่งนะครับที่ผมพบเจอนะครับ เป็นแอ่งอยู่นิดๆนะครับแต่มีความเรียบตึงนะครับ นี่ตัวอักษรนะครับคมชัดมากนะครับ นี่ตรงนี้จะเขียนพิธีเททอง หล่อพระรูปนะครับ ที่สัตหีบนะครับผม นี่ส่วนด้านบนก็จะเขียน พุทธังสัมมินะครับ จะพระกะสะนะครับ มะอะอุนะครับ นี่ที่ระลึกนะครับ17 ธันวาคมนะครับพ.ศ. 2509 นะครับ นี่ตัวอักษรคมชัดลึกนะครับเป็นแท่งนะครับ นี่ รูเจาะนะครับก็ต้องมีเนื้อเกินนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ นี่จะมีเนื้อเกินแต่ไม่มากนะครับตรงนี้จะมีอยู่นิดนึงนะครับ นี่ ห่วงนะครับห่วงรุ่นนี้นะครับ จะมีลักษณะเป็นแคปซูลนะครับ ไม่ใช่วงกลมนะครับแต่เป็นห่วงเดิมรุ่นนี้จะเป็น ลักษณะเป็นแคปซูลนะครับ นี่ ถ้าเป็นวงรีนั่นเองนะครับ นี่ส่วนขอบด้านข้างนะครับเป็นขอบปั๊มของรอยกระสาบนะครับ ของโรงกระสาบนะครับจะมีลักษณะค่อนข้างละเอียดนะครับ ปั๊มไปแล้วก็มีรอยฉีกขาดให้เห็นนะครับ นี่ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะปั๊มรอยปั๊มค่อนข้างละเอียดนะครับนี่ แล้วก็จะพบรอยฉีกขาดนะครับปั๊มไปได้สักครึ่งหนึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ นี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับพิธีการปลุกเสกก็ต้องยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นการพิธีเททองหล่อ พระรูปนะครับที่ตั้งเสียสารที่สัตหีบนะครับ นี่ บางท่านก็ว่าหลวงปู่ทิมร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ ส่วนตัวผมก็คิดว่าน่าจะใช่นะครับเพราะหลวงปู่ทิมท่านเป็นเกจิ ที่จังหวัดระยองนะครับน่าจะถูกเชิญมาแน่นอนนะครับ นี่เรื่องประสบการณ์ก็ชัดเจนนะครับแคล้วคลาดนะครับ นี่เมตตา เรื่องยศเรื่องตำแหน่งนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ส่วนเรื่องราคาเล่นหารุ่นนี้ก็ยังไม่แรงนะครับก็ยังอยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ นี่สวยงามมากนะครับในนี้รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับช่องทางการติดตามก็อยู่ท้ายคลิปนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ